วคราวเอง
ตัวเหม็นขนาดนี้ยังไม่อาบน้ำอาบท่าเลยอ่ะ
โอ้ยอย่าว่าตัวเหม็นเลยอย่างอื่นเหม็นเฮียก็ชอบเฮียชอบเหม็นเหม็น
ไม่ได้ค่ะเหยียดขออาบน้ำแป๊บนึงนะ
อย่าให้ช้านักนะ
แหมอยากจะกินของนี้ก็ต้องใจเย็นๆ
เอ๋ไปอาบเลยอาบเลยแต่เฮียไม่อาบนะเดี๋ยวเฮียร้องนอกมาเร็ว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 สิเร็วเร็ว
รอแป๊บเดียว
โอ้ยโอ้ย
อ้าว เว้ย ของเธอของเหลือกันทั้งหมู่บ้านเลยเนี่ย โอ้โหมาเจ้าเว้ย อยาก เป็นผีบางลีอย่างนี้นี่เอง ใครจะได้เส้นให้กูไปผุดไปเกิดยังไงกูก็ไม่เกิดกูขอเป็นผีอย่างนี้ดีกว่า